สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนผมแป๊กจากช่อง Cosmic 2 นะฮะวันนี้ผมมาภาพบรรยากาศการใช้งานจริงนะครับของเจ้า Ducati Monster 796 นะครับที่ใส่คลัตช์แห้ง STM Evo นะครับเอามาให้เพื่อนๆรับชมนะฮะ สำหรับคลัตช์แห้งนี้นะครับก่อนที่ผมจะใส่ผมได้ทำการ research แล้วก็เสียงส่วนมากบอกเลยว่าคลัตช์แห้งอ่ะใช้ได้ไม่กี่พันโลหรือว่าไม่ถึงหมื่นโลซึ่งในส่วนนี้ผมขอเป็นคนทดสอบด้วยตัวเองแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกต่อเพื่อนๆดีกว่าว่าความเป็นจริงมันเป็นยังไงและการใช้งานมันจะถึงหมื่นกิโลไหม ส่วนเรื่องรีวิวข้อดีข้อเสียการทำงานและ budget ในการติดตั้งหรือว่าร้านติดตั้งร้านไหนดีอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีนะฮะส่วนการทดสอบของผมนะครับเพื่อนๆที่ผมจะทดสอบด้วยตนเองนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าโดยปกติแล้วผมใช้มอนเตอร์ 3-5 ครั้งต่อ1สัปดาห์นะฮะและก็บริเวณที่ผมจะไปแว้นไปเล่นกันกับเพื่อนๆก็จะอยู่ในเมืองนี่แหละครับก็คือวัดพระแก้วพระรามเก้าเส้นอโศกเส้นสุขุมวิทเส้นรัชดาอะไรประมาณนี้เป็นหลัก แล้วก็สำหรับคลิปนี้ มีเพื่อนๆ request มาว่าอยากให้ขี่อยากได้ยินเสียงคลัตช์แห้งโดยที่ไม่ใส่เพลงจัดให้ครับ